สวัสดีครับ madutarot เรามาจับไพ่ทาโร่ทายกับ ลัคนาราศีธนูในเดือนเมษายนนี้นะครับ เรามาดูว่าชาวธนูในเดือนเมษายนนี้จะเป็นยังไงนะครับ การทำนายเป็นการทำนายแบบกว้างๆนะครับ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็รับชมเพื่อความบันเทิงนะฮะ ไพ่ใบที่หนึ่งนะครับ ไพ่ใบที่สอง ใบที่สาม ใบที่สี่ นะฮะ วันนี้ค่าฝุ่นสูงนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าอ่ะ ใบที่หนึ่งครับ ชาวลัคนาราศีธนูได้ไพ่สเตรงนะฮะ ได้ไพ่สเตรง ใบที่สองครับได้ไพ่สามไม้นะครับ ใบที่สามครับได้ไพ่หนึ่งเหรียญ อืมเหมือนจะมีโชคนะ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ใบที่สี่ได้ไพ่สี่ไม้นะครับ โอเคครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนูในเดือนเมษายนนี้นะครับ มีไพ่สเตรงเกิดขึ้นมานะครับ ไพ่สเตรงที่เสี่ยงทายได้มานี้นะครับ ก็จะเป็นสถานการณ์ที่เรียกว่าชาวลัคนาราศีธนูเนี่ย มันมีเรื่องที่เราจะต้อง จัดการ นะฮะ ไม่ว่าเป็นเรื่องของการงานเรื่องของการเรียนนะฮะ มีแนวโน้มที่จะต้องเข้าไป แก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น นะฮะ ต้องใช้ความอดทน นะฮะ อดทน บางเรื่องอาจจะโดน สถานการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย มัน มันอยากจะลุยแล้ว อยากจะ คือมันทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกว่าบางทีบางครั้ง ความรู้สึกที่มันแวบเข้ามาในหัวเนี่ย เหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้มันอาจจะยั่วโมโห หรือทำให้เราร้อนใจ ทำให้เราอารมณ์เสียนะครับ คงแนะนำได้เพียงว่าในเดือนเมษายนนี้อากาศมันก็ร้อนนะ ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ย เป็นชาวธาตุไฟอีก โอ้โห ไฟเจอไฟนะฮะ ในเดือน เมษายนนี้นะครับ ขอให้อดทนนะครับ ทำอะไรต่างๆเนี่ย ขอให้แก้ปัญหาไปด้วยความเมตตา และความรัก นะครับ keyword สำคัญนะครับ จัดการปัญหาต่างๆไปด้วยความเมตตานะฮะ ยกตัวอย่างหน้าไพ่นี้เลยนะครับว่าแม้ว่าสิงโตจะดูดุร้ายอะไรเนี่ย ถ้าหากเราอ่อนโยนเมตตา นะครับ ก็จะสามารถควบคุม control ได้จากสิงโตที่ดุร้ายก็จะกลายเป็นเชื่องๆนะฮะ ฉะนั้นเนี่ย ในเดือนเมษายนนี้เนี่ยก็แนะนำว่าให้ทำอะไรบางอย่างด้วยความเมตตาและก็ความรักนะครับ อย่าไป เอ่อ เรียกว่าลุยแตกหักอะไรขนาดนั้น เพราะว่า ผมดูแล้วจากหน้าไพ่ทั้งสี่เนี่ยยังยังไม่มีไพ่ของการจะต้องเอาชนะด้วยการปะทะ ขัดแย้งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้แก้ปัญหาไปด้วยความละมุนละม่อม แล้วก็ใช้ด้วยความเมตตา นะครับ คือผมมองว่าถ้าเป็นเจ้าคนนายคนนะชาวธนูเนี่ย หรือเป็นเจ้าของธุรกิจอ่ะมันอาจจะเจอปัญหามาจากลูกน้องในที่ทำงาน หรือบางคนเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยคุณอาจจะเจอปัญหาแบบ ลูกค้ากวนประสาทเออผมใช้คำนี้เลยนะมันมันก็มีนะครับฉะนั้นเนี่ยอดทนให้มากนะฮะ ใบที่สองครับได้ไพ่ สามไม้นะฮะไพ่สามไม้ตรงนี้เนี่ยบ่งบอกสถานการณ์ที่เรียกว่า ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ย เห็นไหมฮะจากหน้าไพ่ การมองออกไป ข้างนอกเพื่อที่จะหาโอกาส ในการสร้างเนื้อสร้างตัวโอกาสในการทำธุรกิจโอกาสในการมีรายได้ใหม่ๆมีงานใหม่ๆเพราะฉะนั้นเนี่ย มีแนวโน้มสูงว่า ถ้าหากคุณยังไม่มีงานทำหรือต้องการเปลี่ยนงานเนี่ยในเดือนเมษายนนี้เนี่ยมันจะมีลู่ทางดีๆมีช่องทางดีๆทำให้คุณเนี่ยได้ มีโอกาส ออกไปทำงานใหม่ๆย้ายงานก็ได้นะครับแต่ขึ้นไพ่สามไม้ตรงนี้เนี่ยตามความหมายเนี่ยมันอาจจะต้องมีคนกลางเข้ามาช่วยประสานด้วยนะครับคือการที่คุณจะ สำเร็จ ได้เดินทางไปยังที่ต่างๆไปทำงานเปลี่ยนงานเนี่ยคุณอาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากคนใดคนหนึ่ง นะครับ แล้วไพ่หนึ่งเหรียญเนี่ย เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าชาวธนูครับมีโชคลาภมีคนหยิบยื่น โอกาส ที่จะได้ทรัพย์สินเงินทองเข้ามานะครับจากสามใบนี้เนี่ย ให้อดทนนะฮะอดทนแก้ปัญหาไปต่างๆด้วยความละมุนละม่อมนะครับการหาเครือข่ายหาพันธมิตร หรือตระหนักไปว่าการที่จะทำงานอะไรให้มันสำเร็จเนี่ยคุณอาจจะต้องมีคนเข้ามาช่วยเสริมถึงจะสำเร็จ นะฮะแล้วก็เนี่ยพอใบที่สองมาใบที่สามมาปุ๊บเนี่ยมันชัดเจนเลยว่ามันจะมีคนหยิบยื่นนะฮะในเรื่องของโอกาสและการสนับสนุนบางทีอาจจะเป็นในเรื่องของเงินทองก็ได้บางคนอาจจะเป็นเรื่องของทรัพยากรเช่นการ สมมุตินะคุณต้องการ พื้นที่สำหรับทำธุรกิจตึกอะไรพวกนี้มันก็จะมีคนนำเสนอตรงนี้มาให้นะครับหรือมีคนแนะนำมาให้นะฮะผมขอจับไพ่ทายเพิ่มนิดนึงแล้วกันนะครับว่าคนที่จะหยิบยื่นโอกาสและก็ความสำเร็จของให้กับชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยมีคำใบ้ยังไงนะครับวันนี้ จับใบหน่อยนะฮะรู้สึกเห็นแล้วมันอยากจับนะฮะใบที่หนึ่งครับ คนลัคนาราศีเมษราศีเมษหรือเกิดเดือนเมษายนก็ได้นะครับ ใบที่สองครับคนลัคนาราศีพฤษ พฤษภนะครับหรือราศีพฤษหรือเกิดเดือนพฤษภาก็ได้นะครับแล้วก็ใบที่สามครับ โอ้ได้สามราศีเลยนะครับ อ่ะมา คนที่จะมาสนับสนุนให้กับชาว ลัคนาราศีธนูนะ เมษ นะครับลัคนาก็ได้ราศีก็ได้เดือนเมษาก็ได้นะครับสองพฤษภครับ ลัคนาราศีพฤษภราศีพฤษภเดือนพฤษภา ลัคนาราศี มีนนะฮะราศีมีนหรือเดือนมีนาคมก็ได้นะครับอืมเป็นคนสามธาตุเลยนะธาตุไฟธาตุดินธาตุน้ำนะฮะจะเข้ามาสนับสนุนคุณอาจจะเป็นทั้งสามคนก็ได้หรือมีสามลักษณะนี้ก็ได้นะครับนะก็ลองดูนะฮะบางทีมันอาจจะไม่ใช่แค่คนคนเดียว นะ เออคือบางทีคุณต้องติดต่อกับ A ก่อนและ A แนะนำ B แล้วคุณมาติดต่อกับ B อีกทีหนึ่งเพื่อที่ให้สำเร็จอะไรอย่างเงี้ยฮะก็บางทีก็พ่วงๆกันไปนะฮะ เอ่อมีโชคลาภครับมีโชคลาภเนาะเรื่องของความสำเร็จในการทำงานเนี่ยได้ไพ่ใบสุดท้ายเนี่ย ก็คือ สี่ไม้นะทีนี้ถ้าดูไทม์ไลน์นะฮะผมให้โอกาสในเรื่องของการหยิบยื่นโอกาสต่างๆเนี่ย ที่จะมีเข้ามาเนี่ยน่าจะเป็นช่วงหลังสงกรานต์นะครับแต่ช่วงก่อนสงกรานต์เนี่ยน่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเตรียมไปติดต่อไปหาข้อมูล ไปเจรจาเบื้องต้นนะครับแต่ช่วงหลังสงกรานต์เนี่ยจะมีคนหยิบยื่นโอกาสมาให้ถ้าหากคุณต้องการในเรื่องของการกู้ยืมเงินอะไรพวกนี้นะครับคุณอาจจะต้องติดต่อก่อนแล้วก็ได้รับข่าวสารต่างๆที่มันมีเป็นข่าวดีเรื่องของการหยิบยื่นโอกาสทางการเงินนะฮะอ่าแต่จำไว้เลยนะครับถ้า หยิบยืมเงินใครก็ต้องใช้นะครับนะเป็นหนี้ก็ต้องใช้นะฮะไม่ใช่ว่าไปใส่ร้ายคนอื่นนะฮะอ่ะมาดูก่อนนะฮะใบที่สี่ครับเป็นไพ่ สี่ไม้นะฮะสี่ไม้คือความสำเร็จฮะเนี่ยใบที่สามใบที่สี่บอกเลยว่าปลายเดือนเนี่ยคุณจะมีโอกาสสำเร็จนะฮะสี่ไม้ผมขอทายเพิ่มสำหรับคนต้องการทำธุรกิจที่ต้องการเปิดร้านต้องการทุนในการขยับขยายธุรกิจนะครับก็มีแนวโน้มประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเลยนะฮะช่วงหลังสงกรานต์ชัดเจนครับนะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น มันก็คือการทำงานแบบกว้างนะไม่ต้องไป เรียกว่าอะไรอ่ะโอ้โหเชื่อคำนายแต่ไม่ทำอะไรเลยเนี่ยอันนี้ผมไม่ไม่ไม่สนับสนุนนะครับนะทำนายก็คือทำนายไปนะฮะแต่ทุกอย่างอยู่ที่การกระทำตัวเอง เงิน มาดูเรื่องเงินบ้างนะเรื่องเงินเนี่ยต้นเดือนถึงกลางเดือนไม่เกินสงกรานต์นี้จะค่อนข้าง เอ่อมันไม่ไม่แย่หรอกแต่ก็ไม่ดีนะฮะเรียกได้ว่า พอกินพอใช้อ่ะผมใช้คำนี้แล้วกันพอกินพอใช้ครับแล้วก็มีเรื่องบางเรื่องที่อาจจะต้องใช้ในเรื่องของการใช้เงินเพื่อการ ดูแล นะครับคนในครอบครัวบริวารบุตรหลาน นะครับ พอกินพอใช้ในช่วงก่อนสงกรานต์นะครับแต่ช่วงหลังสงกรานต์ไปแล้วเนี่ย คุณจะมีโอกาสที่ดีในเรื่องของการเงินนะมีคนหยิบยื่นอ่ะใครกำลังทำเรื่องกู้ยืมเงินหรือกำลังแบบทำบัตรเครดิตขอเครดิตอะไรเงี้ยมีโอกาสสำเร็จสูงมากนะครับหรือบางคนเนี่ยบอกว่าเงินเงินโอเคละเงินไม่เดือดร้อนแต่ว่าอยากจะได้โอกาสอย่างอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกฮะเช่นบอกว่าอยากได้ที่ได้ทางอยาก ย้ายที่อยู่ได้ที่ทำงานใหม่กำลังหา คอนโดกำลังหาหอพักอะไรเงี้ยมีแนวโน้มสูงเลยว่าคุณจะได้สิ่งนั้นนะครับยิ่งใครที่ต้องการแนวอสังหาริมทรัพย์อะ ต้องการที่อยู่ต้องการที่ทำธุรกิจเนี่ยสองใบเนี้ยมันออกมาชัดเจนว่าคุณจะได้รับมันนะครับถ้าใครต้องการงานเสริม ทำรายได้เสริมก็ดีนะฮะมีโอกาสนะฮะใช้ความรู้ความชำนาญเฉพาะด้านเนี่ยทำหรือทำหน้าที่เป็นตัวกลางก็ได้ครับพวกเอ่อ เหมือนกับเป็นนายหน้าเป็นตัวกลางอะไรพวกนี้นะครับเพราะมีสามไม้ด้วยคุณทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการนำสินค้ามาขายออนไลน์ก็ได้นะครับหรือเป็นรับจ้างรีวิวอ่ะอันนี้ขึ้นขึ้นอยู่กับความถนัดนะแต่ดูแล้วเนี่ยคุณจะมีรายได้เสริมดีโดยเฉพาะช่วงผ่านสงกรานต์เป็นต้นไปจะดีมากนะครับแต่ช่วงก่อนสงกรานต์ก็ไม่ได้ทำไม่ได้แบบอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรนะคุณก็ต้องทำการด้านหาข้อมูลประสานงานด้วยนะโอกาสมันเป็นของคนขยัน นะฮะ เอ่อโชคลาภจากการเสี่ยง สำหรับเดือนเมษายนนะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะผมให้มีโอกาสสูงมากนะครับโดยเฉพาะอลองไปดูเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาอสังหาริมทรัพย์บ้านพักที่อยู่อาศัยนะครับหรือคนในครอบครัวเนี่ยอาจจะนำโชคลาภมาให้ นะฮะมีมีเหมือนกันนะมีนิดๆนะครับแต่ผมเวลาผมทายเนี่ยก็อย่าสุดโต่งไปนะครับไม่ได้ว่าอุ้ยพอบอกว่า <laughs> มีแล้วก็ไปทุ่มเทหมดไม่เอานะฮะก็เอาพอดีพอดีแล้วกันนะฮะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับชาวลัคนาราศีธนูในเดือนเมษายนนี้นะครับถ้าชอบถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Super Thanks กันได้นะครับสำหรับวันนี้madutarot สวัสดีครับ